สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel ครับคลิปนี้บ่าวดุลมาอัปเดตเรื่องเล่าคร่าวๆของอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตามสไตล์ช่องบ่าวดุลนั่นแหละครับไปเห็นยังไปพ้อยังก็เอามาฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี แฟนคลับอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับพ่อโจในช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel ครับคลิปนี้ครับบ่าวดุลไปเห็นบรรยากาศอยู่หลังฮ้านหลังเวทีในช่วงที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานอยู่หน้าวังพี่น้องเพิ่นมาหลังฮ้านพี่น้องครับตาหักแห้งพี่น้องบ่าวดุลก็เลยขออนุญาตเอามาฝากพี่ตอนน้องผู้ลงคนกระเบื้องแล้วล่ะครับแต่เบื้องแล้วเป็นจังไดครับพี่น้องตาหักคือจังบ่าวดุลว่าบ่ เอฟ ซี แฟนคลับและที่สำคัญที่สุดก็คืออิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับทำหน้าที่แทนพ่อโจได้เป็นอย่างดีพี่น้องครับนี่ล่ะกาสิมาฝากพี่ตอนน้องเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศนี้ครับเป็นบรรยากาศจากช่องเสียนุ่นเซียวบอดโจครับพนนเพิ่นรายงานมานะครับหลังจากที่อิหล่าน้อยเดินทางมาหน้าวัง อำเภอนาวังเนาะจังหวัดหนองบัวลำภูเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องและก็มานาการนางานทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับเรียบร้อยนะครับหลังฮ้านบัดนี้พี่น้องครับ กับเป็นบรรยากาศคือเก่าเหมือนเดิมทุกคนก็พร้อมที่จะโชว์เตรียมการเตรียมภารกิจของเจ้าของแต่งหน้าแต่งผมทำหน้าทำผมครับแต่อิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีอีกหนึ่งภารกิจที่เพิ่มขึ้นครับก็คือการต้อนรับแขก ต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่มาหลังฮ้านหลังเวทีครับเพราะว่าช่วงนี้พ่อโจเพิ่นเดินสายเดินทางไปติดต่องานนะครับแต่ละหม่องแต่ละบอนบ่ค่อยได้อยู่หลังฮ้านหลังเวทีครับมีโดนๆเถื่อเพิ่นจังสิมาประจำอยู่หลังเวทีเนาะพี่น้องเนาะมืออยู่หน้าวังพี่น้องครับอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ทำหน้าที่แทนพ่อโจแบบนี้ครับความน่ารักของ เอฟ ซี แฟนคลับที่มาหลังฮ้านหลังเวทีครับทุกคนก็มีความดีใจครับมีความดีใจและก็ผู้ ปลื้มใจที่ได้เห็นนะครับศิลปินที่เจ้าของติดตามที่เจ้าของฮักครับคนลางคนก็ส่วนกันเห็นบ่ครับแม่เจ้าภาพนี่นี่ที่มาหลังฮ้านหลังเวทีครับเพิ่นดีใจครับที่ได้เห็นลูกสาวพี่น้องนะครับเอามาทั้งครอบครัวเจ้าภาพเลยนะครับรู้สึกว่าเจ้าภาพงานนี้สิเป็นเอ่อเขยต่างประเทศพร้อมเนาะนะครับเป็นฝรั่งพร้อมพี่น้องครับเออจังพอเพิ่นใจดีใจงามนะครับหน้าวังหนองบัวลำภูสถานที่แห่งนี้อาญะก็เพราะว่า ทางเจ้าภาพครับเพิ่นจ้างมาให้เบิ่งฟรีพี่น้องครับเป็นงานเอ่อเรียกว่าทำบุญนะครับภาษาทางอีสานเอิ้นว่าพระบุญแจกเข่าเนาะบุญแจกเข่านะครับบุญเฮ็ดบุญหาบรรพบุรุษนะครับผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะได้เห็นว่าเพิ่นถือรูปนะครับถือรูปถืออุปกรณ์ต่างๆนะครับเพิ่นจะมีพิธีหนึ่งอยู่เทิงเวทีนะครับเรียกว่าพิธีเชิญวิญญาณพี่น้องมารับเอาบุญกุศลที่ ลูกหลานได้เฮ็ดให้จังซี่นะครับพี่น้องแล้วก็สิมีผู้ที่ขึ้นไปล่ำนะครับมีตัวแทนของศิลปินขึ้นไปล่ำครับนี่คือบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวทีครับแต่บ่าวดุลสิพาพามาโฟกัสว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับสามารถทำหน้าที่ได้หลายหน้าที่ในขณะที่นะครับอืมเป็นนักร้องก็สามารถทำได้เป็นนักแสดงก็สามารถทำได้และก็เป็นนะครับ ตัวแทนของพ่อโจในการต้อนรับแขกรับคนนะครับรับแขก เอฟ ซี แฟนคลับและสามารถ ที่สิบริหารจัดการเวลาเนาะนะครับบริหารจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับหลังฮ้านหลังเวทีเฮาก็ได้เห็นความตาฮักแบบนี้แหละครับนะบ่บ่ตาฮักแต่ศิลปินเด้ เอฟ ซี ที่มาถ่ายรูปนำกับตาฮักพี่น้อง คุณพ่อฝรั่งเห็นบ่ครับคุณพ่อฝรั่งที่เป็นตากล้องนะครับแม่บีเพิ่นว่าโอ้ตาฮักคักเพิ่นเว้าไทยได้พี่น้องครับเพิ่นเว้าไทยได้นะครับแม่บีบอกว่าโอ้นะครับ จอบฟังอยู่เพิ่นว่าฝรั่งเด้ครับว่านี่ว่าจอบฟังอยู่ว่าซั่นโอ้เพิ่นก็ฟังภาษาบ้านเฮาออกเนาะแสดงว่าเพิ่นมาอยู่โดนครับทางหน้าว่างโซนนั่นโอ้ยเคยหน้าว่างทางหนองบัวลำพูนะครับเคยฝรั่งเพิ่นหลายตัวนะครับแม่นบ่พี่น้องครับนี่คือความน่ารักของแม่เจ้าภาพนะครับอีหลาน้อยก็ทำหน้าที่ต้อนรับได้เป็นอย่างดีบ่มีขาดตกบกพร่องทำหน้าที่แทนพ่อโจได้เป็นอย่างดีครับพ่อโจแม่นุชเนาะพี่น้องเนาะหลังฮ้านหลังเวทีนะก็เป็นบรรยากาศที่ตาฮักอีกแบบนึงพี่น้องครับที่เราได้เห็นเนาะหลายมุมครับหลากหลายมุมที่ได้เห็นความสามารถและก็ เห็นนะครับความเป็นอยู่ของศิลปินการในวันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมีช่องลำเพิ่น Official ครับคลิปนี้บ่าวดุลก็เอามาจากช่องเซนนเซบอโจครับแม่บีเพิ่นรายงานมาความตาฮักตรงนี้บ่าวดุลก็เลยยิบมาเว้าในช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel พี่น้องว่าจังไดครับเป็นตาฮักคือกันบ่พี่น้องอืมเป็นตาฮักบ่ชื่นชมอีหลาน้อยคือกันบ่ครับสังเกตสายตานะครับสังเกตสายตาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสังเกตที่หยังบ่าวดุลว่าซั่น เอ่ออุ๋งอิ๋งสิเป็นคนที่คิดวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาเด้พี่น้องคิดวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาครับถึงแม้ว่า บุคลิกบางเทื่อก็เป็นเล่นๆสนุกสนานแม่นบ่ครับม่วนยิ้มไปแต่ว่าอีหลาสิเหลียวเบิ่งมองเบิ่งนี่นะครับสามารถที่จะคิดวิเคราะห์นะครับเรียกว่าอ่านใจคนได้ว่าเถาะนะครับเฮาก็บ่สามารถที่จะไปล่วงรู้ความคิดของอีหลาน้อยได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านะครับทุกครั้งนะครับที่อีหลาได้ได้พบปะผู้คนหรือว่าได้ได้ใกล้ชิดนะครับหรือว่ามองนะครับโดยรอบโดยบริเวณของหลังเวทีนี่ว่าแต่ย่างไปมองใดพี่น้องครับอีหลาจะเป็นคนสังเกตนะครับสังเกตแล้วก็ เก็บเป็นข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะนะครับหรือว่าทำหน้าที่บอสน้อยพี่น้องทำหน้าที่บอสน้อยนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องเล่าประทับใจนะครับที่บ่าวดุลอยากเอามาเว้าในช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับคืออีกคลิปหนึ่งเนาะนะครับถ้ากะหลายคนก็บอกว่าเห็นแล้วล่ะนะครับเบิ่งแล้วล่ะนะครับคือเอามาเว้าอีกนะครับก็เอามาเว้าในมุมของ เอฟ ซี ว่าประทับใจชื่นชมนะครับชื่นชมอีหลาน้อยที่ ทำหน้าที่นะครับให้กับพ่อนุชแม่นุชเนาะให้กับแม่นุชแล้วก็พ่อโจครับให้กับแม่นุชพ่อโจได้ได้สำบายใจพี่น้องได้คลายได้คลายความกังวลได้สำบายใจว่าในหลังหานหลังเวทีนะครับก็ยังมีลูกสาวนะครับที่สามารถที่จะดูแลและก็ต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับนอกจากนี้ก็ยังมีนะครับทีมผู้บริหารที่เพิ่นได้รับมอบหมายก็คือพ่อยุทธนะครับ ครู่ไก่ครู่แอนแม่นบ่ครับที่เพิ่นได้รับมอบหมายให้ในการดูแลศิลปินดูแลโชว์ต่างๆดูแลเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับแม่ปิยพรอย่างนี้นะครับต่างคนก็ได้รับหน้าที่ของเจ้าของครับบวกกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับก็ทำหน้าที่ต้อนรับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเข้ามาหลังหันหลังเวทีจึงไม่เจ้าภาพเข้ามานะครับสิ่งแรกที่เพิ่นอยากจะเห็นก็คืออีหลาน้อยนะครับอยากเห็นลูกสาวอยากเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับนั่นคือจุดประสงค์ครับว่ากันว่าจ้างข้ามปีบ่ได้ครับหน้าว่างนะครับจ้างข้ามปีซัวซิเดมานะครับซัวซิเดจัดงานนี้นะครับจ้างข้ามปีวางแผนมาเป็นปีเลยเพิ่นก็ภูมิใจและก็ดีใจประทับใจในการโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอดแจ้งจังปางพี่น้องครับนี่ละคือ ความสนุกความม่วนเนาะนะครับในการจ้างหมอลำสมเกียรติสมศักดิ์ศรีนะครับเรียกว่าสมเกียรติสมศักดิ์ศรีในการว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรียกว่าโชว์ต่างๆอลังการครับหลังจากที่ปรับสคริปต์ใหม่ปรับโชว์ใหม่นะครับหลังจากที่เดินสายมาเพิ่นก็เปิดวงรอบที่สองอยู่ร้อยเอ็ดอย่างที่เฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเอาอีหลาน้อยก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบพี่น้องครับบ่าวดุลก็ขึ้นมาฝากสำนีก่อนละนะครับท้ายคลิปนี้ก็คือเก่านั่นแหละครับไก่เข้ามาแล้ววันที่สามสิบพี่น้องงานบุญกฐินบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับกลับมาเชิญชวนพ่อแม่คือเก่านั่นละ ไปนะครับร่วมบุญกุศลกับอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้พี่น้องทางอุดรครับอย่าลืมนะครับอีหลามารับเชิญเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่หน้าปั๊มปตทนะครับสามเผ่าพะนะบ่าวดุลก็สิออกไปจอบอยู่ครับจักหน่อยเนาะจะถ่ายคลิปให้พ่อแม่ได้เบิ่งครับเอาคลิปนี้ไว้สำหรับครับคลิปหน้ามาพอกันใหม่สวัสดีครับ